โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กันที่ ID Master 76 ตัวร้ายของ KORNSUS นะครับผมทุกคนก็คือ ID นี้นะมันมีจุดประสงค์ในการสร้างขึ้นมานะผมทุกคนก็จะทำการเล่นเป็น collabo Ranger ล้วนๆเลยนะผมทุกคนเพื่อที่จะผมเนี่ยนะจะสานฝันทางบ้านนะผมทุกคนคือทางบ้านหลายคนเนี่ยนะคงมีความคิดสักแวบหนึ่งนะผมทุกคนแบบว่าถ้าเราได้เล่น Ranger collabo ล้วนๆเนี่ยก็คงจะดีนะโดยที่เราไม่ต้องสนความเก่งนะผมทุกคนก็คืออย่างน้อยเนี่ยขอได้เล่น Ranger ในหนังที่เราชอบเนี่ยนะ10 ตัวนะผมทุกคนก็คือทางบ้านหลายคนเนี่ยนะคงจะไม่มีงบประมาณในการทำมากพอนะผมทุกคนเพราะว่าการที่เราจะสะสม collabo Ranger เก่งๆเนี่ยให้ได้หลายๆ collabo แบบ ID นี้นะมันจะต้องใช้งบประมาณอย่างมากเลยนะผมทุกคนแต่ว่าวันนี้ผมเนี่ยนะจะเป็นคนที่จะทำการสานฝันให้ทางบ้านเองนะผมทุกคนแบบว่าเล่น Ranger collabo 10 ตัวเนี่ยนะแค่ได้เห็นก็มีความสุขแล้วนะผมทุกคนเหมือนคุณนะผมทุกคนที่แบบว่าเห็นเขาเนี่ยนะมีความสุขนะผมทุกคนถึงแม้ว่าเขาจะเดินมากับไอ้หน้าจืดคนนั้นนะมันคงจะมีความสุขกว่านี้นะผมทุกคนถ้าไอ้หน้าจืดคนนั้นมันไม่เดินด้วยนะผมทุกคนก็ในวันนี้ผมเนี่ยนะก็จะมาทำการเปิดล่าบากิเพิ่มแล้วก็ล่าเกียร์เทพเพิ่มนะผมทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยก็ไปดูผลประกอบการก่อนเลยละกันนะก็คือเมื่อวานนี้นะผมได้ทำการเติมเงินไปทั้งหมด 6,000 บาทนะผมทุกคนผมเปิด Ranger รอบนี้ไปถึง 4,500 รูบี้เลยนะแล้วก็เปิดเกมอีก4ครั้งนะผมทุกคนแล้วในวันนี้ถ้าผมเปิดเกมอีก4ครั้งผมขอเติมเงินเพิ่มอีกสัก 2,000 รูบี้ละกันนะผมทุกคนผมเนี่ยนะก็จะได้ทำการเปิดไปจนถึงกล่องการันตีนะแต่ผมขออนุญาตไปเติมเงินก่อนละกันนะผมทุกคนก็จัดไปเบาๆอีก 3,268 รูบี้นะผมทุกคนบอกเลยว่าพักนี้นะผมเติมเงินทุกวันเลยนะผมทุกคนก็เดือนนี้นะเพิ่งสตาร์ทมา 5 วันกว่าแล้วผมทุกคนก็เติมไปมากกว่า 30,000 บาทแล้วนะผมทุกคนแต่บอกเลยว่าเดือนนี้มันเป็นเรื่องที่ใครหลายๆคนก็ชอบนะแล้วมันเก่งทั้ง Ranger ทั้งเกียร์เนี่ยแล้วผมเองก็คิดไว้ว่าเฮ้ยบากิเราควรมีตัวเดียวจริงเหรอวะคือบากิมันเก่งมากเลยนะ ผมก็เลยวางแผนไว้ว่าทำไมเราไม่มีบากิ2ตัวล่ะผมก็คิดได้อย่างนี้ปุ๊บผมจัดเลยเดี๋ยวเราขอใช้การ์ดเปิดกาชาก่อนละกันนะผมทุกคนก็ตอนแรกผมวางแผนไว้ว่าจะเก็บไว้เปิดคนอุ้ยดบโปะมาเลยไว้เก็บ collabo หน้านะผมทุกคนแต่ว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนแผนแล้วนะผมจะทำการอุ้ย ฮันมาบากิ โอ้ my god ประหยัดจริงสุดจัดประหยัดจริงได้บากิ2ตัว ก็ตอนนี้นะผมทุกคนผมได้บากิมาแล้วนะแล้วรูบี้ที่เหลือเนี่ยผมบอกเลยผมกระทืบตู้เกียร์ต่อเลยละกันนะผมทุกคนวันนี้ก็ที่ผมเนี่ยนะไม่เติมเปิดเกียร์จนแบบว่าสุดเลยสำหรับคลิปนี้นะผมทุกคนผมมีเหตุผลนะเพราะว่าตู้เกียร์เนี้ยถ้ามันเกลือเนี่ยคือเรียกอู้ แต่มันไม่เกลือดิ เกิด200 ruby เป็นการเปิดที่สวยงามที่สุดเลย คลิปนี้เป็นการเปิดที่สวยงามมากๆนะผมทุกคนคือ15การ์ดเราได้ตัวเอกของตู้มาแล้วก็200 ruby เราได้เกียร์เทพมาโอ้ my god บอกเลยนะผมทุกคนว่าคลิปนี้เอาเรื่องจัดๆเลยเดี๋ยวเราก็ต่อเลยละกันนะผมทุกคนต้องได้ต้องโดนนะเปิดต่อเบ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 โอ้ย ก็ถ้าเกิดสำหรับทางบ้านคนไหนนะที่แบบว่าอันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะผมทุกคนคือผมเองก็ยังหักห้ามอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะถ้าเกิดสมมุติว่าเกลือเนี่ยอย่าเพิ่งเติมเพิ่มนะผมทุกคนไปพักก่อนนะคือเวลาที่เราเกลือแล้วมันจะไหลไม่หยุดเลยนะผมทุกคนคือมันเขาเรียกกันว่า กาชาไหลนะแบบเปิดทิ้งหูเกลือแล้วเกลืออีกเกลือแล้วเกลืออีกนะผมทุกคน คือมันไม่มีอะไรการันตีว่าเราจะเปิดได้ของดีๆเลยนะผมก็แนะนำให้ทางบ้านเนี่ยหยุดพักไปก่อนนะสักชั่วโมง2ชั่วโมงค่อยมาเติมใหม่ก็ได้นะผมทุกคนก็บอกเลยว่าต้องสุดเบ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 โอ้โห ก็สบายใจเลยนะคือผมตั้งเป้าไว้อันนี้จากผมพูดตรงๆเลยนะ 3,200 รูบี้เนี่ยผมว่าถ้าผมได้ชิ้นเดียวผมก็พอใจแล้วแล้วเราเหลืออีก 2,200 รูบี้ผมบอกเลยว่าเหมือนของแถมนะผมทุกคนผมแบบปิดตาข้างหนึ่งเปิดผมยังสบายใจเลยนะโอเคต่อย5 ดาว 6ชิ้นผมก็สบายใจอยู่ดีนะผมทุกคนเพราะว่าเราเนี่ยนะได้ของดีมาตั้งแต่ต้นเลยนะผมทุกคนขอของแถมเดือดๆหน่อยละกันอย่างน้อยผมก็เป็นผู้สนับสนุนวงการเกมอย่างเป็นทางการนะ ก็บอกเลยว่า ผมต้องสุดโอ้โห ก็อยากให้สุดนะอยากได้สัก2อันน่ะสุดไหมให้สัก2อันได้ไหมวงการโอ้โห พูดปุ๊บมาปั๊บอูคำพูดไอ้กรมันวาจาศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินขออีกชิ้นขออีกชิ้น ผมเริ่มโลภแล้วนะผมทุกคนความโลภเรื่องคอกงำนะก็จัดเลยแล้วกันนะผมทุกคนได้2ชิ้นแบบแอคแล้วนะตอนนี้ผมพูดตรงๆว่าผมแอคจัดอะ เกิดนะผมทุกคนก็สบายใจนะวิเกียร์รอบนี้แม่งดีด้วยดิมันลดแร่ได้ด้วยก็ค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมมากๆเลยนะผมทุกคนสำหรับทางด้าน collabo รอบนี้คือมันเก่งทั้ง Ranger ทั้งเกียร์และแบบว่าผมพูดตรงๆว่าเกียร์ทั้งเกียร์ทั้ง Ranger ใช้งานได้ยาวๆหมดเลยนะผมทุกคนก็ค่อนข้างที่จะสบายใจมากนะผมทุกคนในตอนนี้โอ้โห ชิวๆไปเลย600 ruby นะผมทุกคนแล้วเรายังมีกล่องการันตีให้ลุ้นซะด้วยสิก็จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบนะ ก็อีกชิ้นได้ไหม400 ruby ขออีกชิ้นได้ไหมทางบ้านก็จัดไปรัวๆแล้วกันนะผมทุกคนเปิดเปิดเปิดอุ้ย คนเริ่มลุกโอเคผมทุกคนแต่เราก็คือเราได้แล้วนะเราก็สบายใจแล้วนะผมทุกคนเปิดรัวๆเลยก็คือ ID นี้นะเดี๋ยวผมจะบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยนะสะสมคะแนนกบมา 1,850 คะแนนนะถ้าเกิดตีเป็นรูบี้เนี่ยที่จะต้องใช้ให้ได้คะแนนกบเท่านี้เนี่ยก็คือ 18,500 รูบี้นะผมทุกคนถ้าเกิดตีเป็นเงินก็ตกประมาณ 20,000 โอ้ 20,000 เชียร์ 30,000นะถ้าเกิดทางบ้านไปเติมเองนะแต่ถ้าเกิดเติมผ่านเพจ KORNSUS นะก็คือไม่ว่าทางบ้านเนี่ยนะจะมีแพ็คไหนอยู่ใน ID นะก็สามารถทักแชทมาเติมเงินกับทางเพจ KORNSUS ได้เลยนะผมทุกคนแล้วก็ยังมีแพ็คพิเศษด้วยนะก็คือแพ็คแจ้งเกิดนะผมทุกคนในราคาเพียงแค่ 2,599 บาทนะผมทุกคนจะได้รูบี้ทั้งหมด 2,132 รูบี้นะถ้าเกิดทางบ้านไปเติมเองให้ได้รูบี้ 2,132 รูบี้เนี่ยนะก็จะเสียเงินประมาณ 4,200 บาทถึง 4,300 บาทนะผมทุกคนแต่ถ้าเกิดเติมผ่านเพจ KORNSUS ก็คือประหยัดทันทีกว่า 1,500 บาทนะก็จะทำให้ทางบ้านเนี่ยได้สนุกกับเกมในงบที่ประหยัดขึ้นนะผมทุกคนมีเงินเหลือมากขึ้นนะก็บอกเลยนะผมทุกคนว่าถึงบทคนจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะผมทุกคนต่อให้มีถุงยางคุมกำเนิดมันก็เกิดอยู่ดีนะบอกเลยนะผมทุกคนเราไปการันตีก่อนละกันก็ขอเบาๆเกียร์7 ดาวมาละกันนะผมทุกคนจัดไป วูบวูบปุ้งโอ้โห ไม่น่าเลย ไม่เป็นไรนะผมทุกคนก็ค่อนข้างที่จะหล่อเท่นะเอ้ยผมตัดสินใจเติมอีก1,000 รูบี้ดีไหมเราก็จะได้กล่องการันตีอีกหนึ่งกล่องอ่ะเอาเรื่องจัดไปเดี๋ยวผมขอเติมเงินเพิ่มอีก1,000 รูบี้ละกันนะผมทุกคนก็ได้ทำการเติมเงินเพิ่มไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมทุกคนบอกเลยว่าไอกรมันเอาเรื่องเอาจริงอยู่แล้วนะสำหรับคลิปนี้นะก็บอกเลยนะผมทุกคนว่ารายได้จาก YouTube เพียงแค่หลักร้อยต้นๆเท่านั้นนะผมทุกคนแต่ว่าคลิปหนึ่งผมลงทุนไปเนี่ยมากกว่า 5,000 บาทนะผมบอกเลยเพราะว่าผมเนี่ยเอาสุดนะเดือนนี้คือผมกะมาแล้วว่าผมจะต้องเติมหนักมากนะผมทุกคนอ่ะก็จัดไปขอเกิดขออีกชิ้นละกันเปิด โอ้โห ก็โอเค เราก็คือ1,000 รูบี้ผมพูดตรงๆนะถ้าเกิดใครที่มี1,000 รูบี้แบบผมเนี่ยไม่คาดหวังจะดีกว่านะผมทุกคนเพราะว่าไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวังนะโอ้โห โอเคอยู่ก็เดี๋ยวเปิดต่อ ID นี่มีเกียร์7ดาวตก30อันได้แล้วมั้งเท่าที่ผมจำไม่ผิดนะคือผมเติมเปิดไปเยอะแบบเยอะมากๆนะสำหรับ ID นี้มันก็เหมือนระเบิดเวลานะสำหรับ ID นี้นะคือรอวันเกิดอย่างเดียวนะผมทุกคนก็บอกเลยคือเรามี Ranger ระดับเทพเนี่ยที่ผมได้เก็บสะสมเอาไว้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆแล้วนะมันเหลือแค่รอผมปั้นนะแต่ว่าพักเนี้ยผมพูดตรงๆเลยว่าผมเนี่ยนะไม่ค่อยมีเวลาในการปั้น ID นี้สักเท่าไหร่นะผมทุกคนเพราะว่าคือผมเนี่ยนะมีงานที่ผมต้องทำนะผมทุกคนแล้วก็มีติดปั้น ID หลักด้วยสิ ID นี้ผมรอสักวันหนึ่งเนี่ยถ้าผมว่างผมจะปั้นแบบเอาสุดเลยนะผมทุกคนก็กล่องการันตีผมขอทางด้านเกียร์ ของธาตุไฟแล้วกันนะผมทุกคนจัดไปวุบปุ่งโอ้โหได้ธาตุน้ำก็โอเคอยู่นะผมทุกคนขอแค่ให้มันได้ตีโดนแน่นอนก็เพียงพอแล้วนะเดี๋ยวผมรีวิวคลังเกียร์ ID นี้ให้ทางบ้านได้ดูก่อน ก็ไอกอนมันเอาสุดนะเกียร์7ดาวอาวุธนะผมทุกคนมีประมาณ13อันนะผมทุกคนเกียร์7ดาวช่องกลางเหรอมีประมาณ8อันนะแล้วก็เกียร์7ดาวช่องสุดท้ายเนี่ยมีประมาณ น่าจะ9อันได้อยู่นะผมทุกคนถ้าตีเป็นเกียร์เนี่ยนะน่าจะมีประมาณ30ชิ้นพอดีนะผมทุกคนในเลเวลเพียงแค่ Master 76นะแล้ว Ranger เนี่ยก็เป็น collabo ล้วนๆเลยนะผมทุกคนตอนนี้คะแนนกบของเราน่าจะประมาณ 19,000 ถูกต้องโอ้โห 19,500 บอกเลยว่าไอ้กอนมันเอาสุดจริงว่ะแล้วหวดคะแนนกบเลยดีไหมทางบ้านไม่เป็นไรนะผมทุกคนเอาไว้หวดในคลิปอื่นละกันก็เดี๋ยวเจอกันที่ดีต่อไปเลยละกันนะผมทุกคนต่อกันที่ดีของคุณชื่อเลยละกันนะผมทุกคนก็คือคุณชื่อเนี่ยนะเขาเป็นทหารนะผมทุกคนเขาได้ทำการส่งไอดีมาให้ทางเพจกรซุดเนี่ยเปิดกาชานะผมทุกคนก็ในตอนนี้เป็นป้ายเหลืองตัวตึงนะตอนนี้มีรูบี้อยู่ศูนย์รูบี้นะผมทุกคนก็คือคุณชื่อเนี่ยเขาได้ทำการเติมเงินกับทางเพจกรซุดนะผมทุกคนประมาณ 3,000 รูบี้ได้อยู่นะผมทุกคนก็บอกเลยนะว่าเป็นตัวตึงกองร้อยนะผมทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปทำการเติมเงินให้กับคุณชื่นก่อนเลยละกันนะผมทุกคนก็ได้ทำการเติมเงินเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมทุกคนก็จัดไปเต็มๆนะ 3,120 รูบี้นะผมทุกคนก็บอกเลยนะว่าตัวตึงกองร้อยวันนี้จะทำการเกิดนะผมทุกคนแล้วไอ้กรเนี่ยมันก็ขัดขวางคนจะเกิดไม่ได้นะผมทุกคนเพราะไอ้กรไม่ใช่ถุงยางนะเดี๋ยวเราก็หวดเลยละกันนะผมทุกคนก็ตู้นี้นะเป็นตู้มหัตภัยนะผมทุกคนผมเนี่ยมีความรู้สึกที่มันผมพูดตรงๆจากหัวใจเลยนะเวลาที่ผมเปิดกาชาตู้นี้กับทางบ้านนะผมแม่งแบบคือค่อนข้างที่จะเสี่ยวเลยนะผมทุกคนเพราะว่าตู้มันเนี่ยออกยากจนแบบว่ายากกอไก่ล้านตัวจนต้องแบบร้องขอชีวิตเลยนะผมทุกคนทางบ้านหลายคนเนี่ยนะใครที่แบบว่าเปิดได้ภายใน200รูบี้400รูบี้600รูบี้เนี่ยก็บอกเลยว่าแอคจัดเลยนะผมทุกคนก็แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าแบบถ้ามีรูบี้ น้อยๆเนี่ยแล้วดวงไม่ถึงอ่ะผมพูดตรงๆเลยเหมือนเอารูบี้ไปละลายเล่นเลยนะผมทุกคนเพราะว่ารูบี้อู้ ลูกตุ้ม อุ้ยเอาเรื่องนะทางบ้านนะก็มีรูบี้เยอะกว่านี้ก็ยังโดนกันมาแล้วนะผมทุกคนสำหรับตู้นี้นะก็ยอมรับเลยนะผมทุกคนว่าออกยากจริงๆเลยนะผมทุกคนสำหรับทางด้านตู้กาชาตู้นี้แต่ว่าเชื่อมั่นในมือเนื้อมือไอกรจะอู้นี่สวยจัด ก็ไอกรจะทำให้ทางบ้านเกิดให้ได้นะผมทุกคนก็ได้เกียร์7ดาวมาทั้งหมด2ชิ้นแล้วนะผมมองว่าโอเคมากเลยนะผมทุกคนก็บอกเลยว่าต้องไปให้สุด ขนลุกสู้เลยนะผมทุกคนจัดไป ต่อโอ้โห ก็ ไม่เป็นไรนะผมทุกคนได้5ดาวล้วนแต่ว่าเราได้เกียร์7ดาวมาถึง2ชิ้นแล้วนะผมทุกคนไอ้ 1,500 รูบี้ที่เหลือเนี่ยผมพูดตรงๆเลยว่าผมเรียกว่าของแถมก็ได้นะเพราะว่าเราได้ของดีตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะผมทุกคนก็ไปให้สู้อุ้ยขนลุกเลยตัวตึงกองร้อยบอกแล้วนะผมทุกคนว่าคนจะเกิดไอ้กอนมันก็ขวางไม่ได้นะผมทุกคนโอ้โหแล้วเป็นไอดีป้ายเหลืองตัวตึงซะด้วยสิก็ได้เกียร์ขนาดนี้นะ ทางบ้านหลายคนคงจะรู้ดีนะผมทุกคนว่าพิษสงจากตู้กาชาตู้นี้นะมีรูบี้มากมายไก่กองเท่าไหร่ก็มีโอกาสโดนนะผมทุกคนก็บอกเลยว่าถ้าใครที่จะเปิดเนี่ยผมจะโอ้โห เกินไปเปล่า โคตรเกิดผมบอกเลยว่าโคตรเกิดได้เกียร์ตีโดนแน่นอน3อันนะในเลเวลป้ายเหลืองอะ สุดจริงนะผมทุกคน ก็เมื่อกี้ขนลุกเลยนะผมไม่คิดว่าเราจะได้ขนาดนี้นะผมทุกคนถ้าเกิดใครที่แบบว่ามีรูบี้เยอะๆเนี่ยผมแนะนำจัดให้สุดไปยันการันตีเลยนะผมทุกคนเพราะว่าเกียร์เนี่ยนะมันใช้งานได้ระยะยาวมากเลยนะผมทุกคนปี2ปีนะคือไม่ต้องกลัวว่าเกียร์ชิ้นนี้จะตก meta เลยใช้ไปยาวๆเลยนะผมทุกคนคือเกียร์มันสุดอะ ก็สบายใจแล้วนะผมทุกคนถ้าเราได้ของขนาดนี้นะได้เกียร์ตีโดนแน่นอน3อันเกียร์7ดาวเดียวนาดอีก1อันนะผมทุกคนโอ้โหผมโคตรชิลเลยว่ะตอนนี้โอ้โห ไม่เป็นไรแล้วต่อเลยละกันนะผมทุกคนกันที่กล่องการันตีบอกเลยว่าต้องสุดนะผมทุกคนทางบ้านก็ขอเป็นทางด้านเกียร์7ดาวอีก1อันนะจะได้เป็นการเกิดแบบสมบูรณ์แบบเลยนะผมทุกคน 3,000 รูบี้เนี่ยนะได้ถึง3อันเนี่ยคือ perfect มากแล้วนะแล้วเรายังต้องมาลุ้นกับกล่องการันตี1อันอีกโหบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบเปิดวูบปุ่งโอ้โหเบ็ดตกปลาของคาโก้เรียบร้อยไม่เป็นไรนะผมทุกคนก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะได้เกียร์7ดาวมาถึง3อันเลยนะผมทุกคนก็ขอเจอกันที่ดีต่อไปเลยละกันนะผมทุกคน